หาที่นั่งได้เลย
สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ ก็มาพบกับสุดหล่อของเราอีกแล้ว มาในช่วงเวลาที่หญ้าหมดพอดีนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไว้ก่อน หญ้ายังไม่มานะคะ ขอบคุณครับไว้ก่อน สุดหล่อของเราค่ะ ก็จะพบกัน เป็นปกติของทุกวันนะคะ เวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ
ยื่นดีๆ
ก็จะเป็นช่วงเวลานี้นะคะ ที่ Tammadoo Channel นะคะ ก็จะมาหาพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ คลิปก่อนๆอาจจะเสียงแปลกๆพลาดๆไปบ้างนะคะ เพราะว่า Tammadoo Channel ก็ มีอาการหวัดและก็ไอด้วยนะคะ กั้นเสียงสุดๆค่ะ ก็ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าเรื่องผลการตรวจวินิจฉัยความผิดปกติของขาหน้าด้านซ้ายของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์โดยละเอียดนะคะ
งงหรือเปล่าว่าใครมาดูเยอะแยะเลยเนี่ยฮะ
โดยที่โรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยได้ลงไว้นะคะในเพจ ว่าวันก่อนนี้พ่อพลายตรวจอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นการตรวจและวิเคราะห์การก้าวย่างใช้ระบบวิเคราะห์การเดินของช้างเอเชีย
เสาร์อาทิตย์นี้คนต้องเยอะแน่ๆเลย
โดยวิธีการใช้
มาหาพ่อพลาย
หน่วยวัดแรงเฉื่อย ซึ่งมีการติดเซ็นเซอร์ที่ตำแหน่งต่างๆบนร่างกายช้าง ให้ช้างเดินโชว์ตัวหล่อๆบนทางราบ เป็นระยะประมาณ 25 เมตรนะคะ แล้วจึงนำข้อมูลที่ได้ไปประมวลผลพบว่าขาหน้าด้านซ้ายมีจังหวะการก้าวย่างสั้นกว่าข้างอื่น
หมดแล้วหมดแล้ว
และพบการเหยียดของขาหน้าเท่าที่เราเห็นนะคะ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การล้มตัวลงนอนของพ่อพายนะคะ ขาหน้าด้านซ้ายจะมีการเหยียดตรงตลอด เหยียดตรงมากกว่าส่วนอื่นค่ะ ก็คือเราเห็นได้ชัดเจนนะคะ นอกจากนี้ยังพบมีการใช้ขาหน้าด้านขวาเพื่อชดเชยการทำงานของขาหน้าด้านซ้าย
มีตุนอาหารไว้ในปากด้วยนะ
ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดโครงสร้างที่ผิดรูปในอนาคตนะคะ ความหมายก็คือ อาจจะ ขาขวาอาจจะได้รับน้ำหนักมากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ในอนาคตของพ่อพายขาขวาอาจจะผิดรูปได้ประมาณนี้นะคะ และก็มีการถ่ายภาพรังสีก็คือเอ็กซเรย์นะคะ ขาหน้าด้านซ้ายเพื่อดูความผิดปกติของกระดูก โดยเฉพาะในส่วนของข้อต่อบริเวณข้อศอกผิวกระดูกมีความขรุขระ และมีช่องว่างระหว่างข้อแคบกว่าปกติซึ่งเป็นสัญญาณของข้อเข่าเสื่อมนะคะ
ไปดูพี่ๆจะใจแข็งขนาดไหนเอา
ข้อเสื่อมนะ แล้วก็มีการตรวจกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นด้วยคลื่นความถี่สูง พบว่าเอ็นบริเวณข้อศอกด้านซ้ายมีการอักเสบเรื้อรัง จนเกิดเป็นพังผืด ซึ่งเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้ช้างไม่สามารถงอขาได้ และพบว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านซ้ายมีการฝ่อลีบ เนื่องจากไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน
อ๋อต้นเต่าร้างที่เราเคยเห็นว่า
เมื่อทำการวินิจฉัยจนพบสาเหตุของความเจ็บป่วยของพ่อพลายแล้วนะคะทีมแพทย์จึงได้วางแผนการรักษาไว้ดังนี้
เยอะๆตอนนี้เริ่มบางแล้ว หลังจากพ่อพายมาอยู่
1.
ดูท่าพ้อยเท้าพ้อยเท้า
กำหนดให้ช้างเดินออกกำลังกายนะคะ ในทางราบ
มีพร้อยขานะคะ
โดยให้เดินข้ามสิ่งกีดขวางเพื่อกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อขาด้านซ้าย
อ๋อ ผู้ทำหน้าที่นะคะ
วันละ 30 นาที
ล้มมาหนึ่งต้น นี่
2. ทำการนวดบริเวณข้อศอกซ้ายด้วยคลื่นไฟฟ้าความถี่สูง
เต่าร้าง ข้างบ้าน
เพื่อรักษาพังผืดในบริเวณดังกล่าว
พืชผักสวนครัว ข้างบ้านพ่อพลาย
3. กระตุ้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ด้านซ้ายโดยเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้านะคะด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ
โอ้พักงวงพักงาให้ดู
และก็จะมี การติดตามและประเมินผลการรักษาทุกๆ 30 วันค่ะก็คืออีก
นี่ ดูท่าก่อนดู
30 วันเดี๋ยวทางโรงพยาบาล
ขาก่อน ดูขาก่อน
ช้าง จะมาประเมินผลให้ทราบกันอีกทีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคณะ เทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่ร่วมทำการวินิจฉัยและวางแผนการรักษาร่วมกันในครั้งนี้นะคะ และขอขอบคุณบริษัท BTL Medical Technology จำกัดที่นำเครื่อง PMS มาให้พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเรานะคะ ได้ทดลองใช้
พี่ๆกำลังหาต้นเต่าร้างมาให้นะคะตอนนี้
ก็นี่คือผลการวินิจฉัยความผิดปกติของขาหน้าด้านซ้ายนะคะที่
กำลังช่วยกันค่ะพี่ปิวกับพี่นกค่ะ
โรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยได้
มาแล้วมาแล้ว
ทำการประเมินไว้เพื่อให้ประชาชนนะคะ
สู้ๆพี่ปิว
ได้รับทราบรายละเอียด
สู้ๆ พ่อพลายรออยู่
ของขาหน้าพ่อพลาย คือ วันนี้ตัวพ่อพลายเองนะคะ ก็
อุ้ยพักงวงสวย
ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกายภาพบำบัดนะคะ ให้เดินให้พังผืดมันคลายออกหรือว่านวดก็เหมือนคนเรานะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล
ถ้าว่าเส้นยึดเอ็นยึดเราก็ต้องไปหาหมอนวดค่ะ
้ว
ตัวพ่อพลายก็รักษาคล้ายๆคนแต่คือช้างเป็นสัตว์ตัวใหญ่นะคะ
พี่มาต้นใหญ่มาก
ก็จะ มีความยากอยู่
โอ้
ตอนนี้อะไรเนี่ยพี่นะคะ เมนูประจำหรือเปล่าต้นเต่าร้างข้างบ้านนะคะ น่าจะเป็นเมนูประจำนะ อีกหน่อยต้นเต่าร้างข้างบ้านพ่อพายเนี่ยน่าจะเกลี้ยงค่ะ
มาแล้ว
นะแต่ต้นเต่าร้างที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเยอะมากนะคะ
อืม
ถ้าใครได้เคยมาเดินแล้วก็จะมีกอไผ่ต้นบาน่าต้นเต่าร้างเยอะมากค่ะที่นี่เดินไปมุมไหนก็จะเห็นนะคะ พ่อพายก็กำลังกิน ใบเต่าร้างนะคะ ถ้ามุมนี้นะคะ มุมนี้ที่ เราดูพ่อพายเนี่ยค่ะ
ดูวิธีการกินต้นเต่าร้างแบบใกล้ชิด
ก็จะเป็น เหมือนผอมเพรียวนะคะ เป็นหนุ่มที่แบบสูงยาวเข่าดี หน้าตาเกาหลีนิดๆค่ะใช่หรือเปล่า หน้าตาจิ้มลิ้มหรือเปล่าฮะ มุมนี้จะดูทรงผอมๆนะคะ แต่ที่จริงอ่ะปกติที่แอดไปอยู่ข้างๆก็จะเป็น
ดูง่วงหักกรึบเลย
ตัวแบบ บึ้มๆเลยนะคะ
หักกรึบเลย
กระดูกซี่โครงไม่มี
นี่
ต้องมาดูตัวจริงค่ะ พ่อพลาย ก็เชิญชวนนะคะ เชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ มาเที่ยวหาพ่อพลาย น้องบาลันและพังแสนหวานแม่ใบตองได้เลยค่ะ แถวนี้ค่ะ พ่อพลายก็ก่อนที่จะขึ้นมาโชว์ตัวก็จะมีการ
ดูวิธีการกินนะคะ
เดินออกกำลังกายกับพี่ควานทั้ง3 ของเขานะคะ
สะบัดสะบัด
เดิน ข้ามสิ่งกีดขวางเล็กๆน้อยๆเดินเล่นแถวๆ
สะบัดแล้วสะบัดแล้ว
โรงพยาบาลค่ะ มาชมความหล่อเหลาของพ่อพลายได้เลย เสาร์อาทิตย์คนเยอะนะคะ ถ้าเดินทางมาเสาร์อาทิตย์ก็ได้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดยังทำงานอยู่นะคะ ก็แวะมาเสาร์อาทิตย์ค่ะ คึกคื้นค่ะ ตอนเสาร์อาทิตย์นี่คึกคื้นจริงๆนะผู้ชมเยอะ เด็กๆนี่ก็ มากันเยอะ ช้างข้างๆอาจจะงงนะคะว่า เอ๊ะ เขามาทำอะไรกันว่ามายืนตรงคอกพ่อพลายเยอะจังเลยอะไรแบบเนี้ย ช้างป่วยอยู่ข้างๆพ่อพลายนะคะ
การเด็ดระดับขั้นเทพนี
แล้วก็มีเสียง่ ร้องตลอด เสียงแหลมๆนะคะ ดังไกลไป3กิโลค่ะ พ่อพลาย อาจจะเยอะกว่านั้นนะคะ สุดหล่อของเรานี่ร้องเสียงหวานนะคะ แหลมๆหวาน ถ้าของกินหมดนะคะ หนุ่มหล่อของเรา นิ่งๆนะ โอ้ คำนี้คำใหญ่อยู่นะ พลายศักดิ์สุรินทร์ ท่านทูตทำไมกินคำใหญ่จังเลยครับ <laughs> งับไปแล้ว
Tammadoo นะคะ ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้
โซนข้างหน้านี่
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง
มีเป็นที่ปีนถ่ายรูปนะคะเดี๋ยว Tammadoo Channel ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
Tammadoo Channel ด้วยวันนี้ขอ สวัสดีค่ะ